อ้าวลัคนาราศีต่อไปนะครับ ก็มาถึงชาวลัคนาราศีอะไรลัคนาราศีตุล ลัคนาราศีนะครับมีดาวศุกร์มีดาวศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนดาวศุกร์ของคุณได้โคจรไปอยู่ในตำแหน่งที่เขาเรียกว่ามหาจักรแล้วก็ไปได้ปทุมเกณฑ์นะศุกร์อยู่ในภพที่สามได้ปทุมเกณฑ์อยู่พักหนึ่งแล้วแล้วก็ไปอยู่กับดาวอังคาร ซึ่ง ศุกร์กับอังคารเนี่ยเป็นดาวคู่มิตรใหญ่นะเป็นดาวคู่มิตรใหญ่ก็ถึงสร้างเสน่ห์ ให้กับชาวตุลอยู่ไม่น้อยล่ะช่วงเนี้ยอืม นะเป็นเสน่ห์ต่อการพบปะผู้คนเป็นเซ็กเอพิลก็ได้นะฮะ <laughs> จริงๆไม่ได้พูดเล่น ฉะนั้นถ้าเอาเสน่ห์ไปใช้ประโยชน์ได้ดีในช่วงนี้ก็ทำให้ผู้คนนั้นนิยมชมชอบในตัวคุณไม่น้อย ไม่ว่าจะเป็นความชอบในแบบถูกมิตรภาพถูกใจมิตรไมตรีหรือแม้แต่ชอบด้วยความเสน่หาอะไรก็ตาม นะเออนี่แหละชาวลัคนาราศีตุลแหละนะครับแล้วก็ในสัปดาห์หน้า สิบสี่ถึงยี่สิบ ต้นต้นสัปดาห์หน้านี้ตุลระวังสุขภาพนิดหนึ่งบอกก่อนเดี๋ยวลืม ระวังสุขภาพนิดหนึ่งเกตเข้ามากระตุ้นเข้ามากระตุ้นมนุษย์อยู่ นะฮะแล้วก็ตีโกนถึงอังคารชาวตุลระวังสุขภาพ นะครับระวังสุขภาพ ทำอะไรด้วยความระมัดระวังมีสติอย่าประมาทนะระวังสุขภาพนิดหนึ่งนะสัปดาห์หน้านะ แต่ว่าวันจันทร์และวันอังคารงานที่ทำอยู่แล้วหรือว่ามีการติดต่อดำเนินมาก่อนหน้านี้ก็ยังไปได้เรื่อยๆนะ ไม่ได้เสียหายอะไรนะครับพอมาถึงวันพุธอาจจะมีการเจรจาตาอวยต่างๆในเรื่องของการเงิน คุยกันเรื่องการเงินคุยกันเรื่องของรายรายรับหรือว่าสิ่งที่เป็นประโยชน์เป็นอินคัมของคุณ นะแล้วก็พฤหัสศุกร์สองวันนี้ชาวตุลจะได้บริวารที่ดีมาช่วยงาน หรือว่าลูกน้องที่มีวัยวุฒิคุณวุฒิน้อยกว่าเขานิยมชมชอบคุณเขาอยากจะช่วยคุณเขาศรัทธาในตัวคุณ เขาก็อาจจะอยากจะช่วยคุณทำอะไรบางอย่างที่คุณริเริ่มไว้ให้มันสำเร็จหรือถ้าเกิดใครจะรับลูกน้องใหม่สัปดาห์หน้านี้ พฤหัสศุกร์เนี่ยถือว่าดีมากนะครับ เสาร์อาทิตย์ก็ ชิลๆการเงินดี การเงินดี มีโอกาสจะได้เงินในช่วงปลายสัปดาห์ก็คือวันอาทิตย์เลย คือผมดูดาวทั้งหมดตรงนี้แล้วลงความเห็นว่าไม่ว่าจะเป็นศุกร์กับอังคารที่โยกหน้าชาวลัคนาราศีตุลเอ่ย ดาวพฤหัสกับดาวอาทิตย์ที่ตีโกนถึงชาวลัคนาราศีตุลเอ่ย ล้วนแล้วแต่ส่งผลในทางที่ดีนี่ยังไม่นับรวมพฤหัสที่เป็นเกษตรอยู่ในภพที่สี่เล็งไปยังเรือนการงานและได้ตำแหน่งเป็น เกษตราธิบดีแล้วก็ปัญจมหาบุรุษโยคด้วยก็ทั้งหมดทั้งมวลที่พูดมาเป็นศัพท์เกี่ยวกับวิชาการเกี่ยวกับโหราศาสตร์แต่รวมความแล้วก็หมายความว่า ชาวตุลมีโชคดี นะครับมีความสำเร็จดี นะแล้วก็ดาวศุกร์ที่โยกหน้าตรงนี้ นะครับมีโอกาสที่ทำให้ชาวลัคนาราศีตุลมีเสน่ห์มีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักเพิ่มขึ้นด้วยเออนะครับนี่คือดวงรายสัปดาห์ ในสัปดาห์หน้าส่วนเรื่องความรักบอกไปแล้ว มีเสน่ห์มีเซ็กเอพิลอย่างมากนะถ้า จะบริหารเสน่ห์หรือจะอะไรก็แล้วแต่ได้เรื่องเลยสัปดาห์หน้านี้ผมคงไม่ได้บอกว่ามันดีหรือไม่ดีหรือว่าชี้คุณชี้โทษนะบอกเพียงแต่ว่าดาวมันมาแบบนี้ นะครับถ้าเรามีความรู้สึกว่าเราอยากจะแหมขายของหน่อยในช่วงนี้น่าจะมีคนมาชอบเราอะเออดูแล้วน่าจะมีคนมาถูกอกถูกใจเราส่วนคนที่มีแฟนอยู่แล้ว ก็เผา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 เรื่องการปล่อยเสน่ห์นิดนึงเดี๋ยวคู่เขาจะ ไอ้ไม่พอใจขึ้นมาก็จะกลายเป็นมาทะเลาะกันอีกนะ เออนี่แหละชาวลัคนาราศีตุล นะครับอ้าวถัดจากชาวลัคนาราศีตุลก็มาถึงชาวลัคนาราศีพิจิก พิจิกมีดาวอังคารเป็นดาวเจ้าเรือนดาวอังคารไปอยู่กับดาวศุกร์เจ้าเรือนคู่ครองเจ้าเรือนวินาศอยู่ในเรือนการเงิน ชาวลัคนาราศีพิจิกนั้นดาวนะครับดาวอังคารกับดาวศุกร์อยู่ภพข้างหน้าเนี่ยเหมือนกับเปิดประตูบ้านไปเจอศุกร์กับอังคาร มันเป็นช่วงที่ชาวลัคนาราศีพิจิกนั้นมีความปรารถนาเรื่องรักๆใคร่ๆเรื่องทางเพศอยู่ไม่น้อย นะครับแล้วก็เป็นช่วงที่เหมือนกับว่าเราเองนั้นปรารถนาเรื่องของความรักความใคร่อยู่ไม่น้อยในสัปดาห์หน้านะก็ไม่ได้เรื่องผิดอะไรหรอกมันเป็นเรื่องปกติของมนุษย์อ่ะเออถูกไหมล่ะเอาผมพูดผิดตรงไหนเล่ามันเป็นเรื่องปกติของมนุษย์ เพียงแต่ว่าไอ้พิจิกอะสัปดาห์หน้ามันจะวอนมากหน่อยเท่านั้นเองนะ <laughs> เออ วันจันทร์วันอังคารสองวันนี้จุกจิกหงุดหงิดเรื่องงาน จันทร์อังคารจุกจิกหงุดหงิดเรื่องงานเหมือนกับจะได้รับมอบหมายอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วเราเองทำด้วยความไม่เต็มใจ ทำด้วยความมีความรู้สึกว่ามันไม่ค่อยอยากทำหรือว่าไอ้คนที่มันติดต่อกับเราเนี่ยแหละมันเป็นตัวเงื่อนไขที่ทำให้เรามีความรู้สึกไม่เต็มอกเต็มใจที่จะทำให้เท่าที่ควร ก็คือจันทร์กับอังคารวันพุธเป็นวันที่ดีแฮปปี้มีความสุขสบายใจ วันพุธนะเป็นวันที่คุณเองจะมีอะไรที่รู้สึกอบอุ่นอบอวลในเรื่องของความรักมีความรู้สึกสบายใจ พอมาถึงวัน พฤหัสศุกร์สองวันนี้การงานจะกลับเปลี่ยนแปลงดีขึ้นเหมือนกับมันมีอะไรบางอย่างบอกเราในเรื่องของการงานให้เราพอจะมองเห็นเอ้ย มันมีแสงแห่งความสำเร็จรออยู่เราทำตรงนี้ไปแล้วมันจะได้แบบนี้แบบนี้แบบนี้ที่ผ่านมาพิจิกบางทีบางช่วงเนี่ยที่ผ่านมาหนึ่งวีคสองวีคเนี่ยมันเหมือนกับตาบอดคลำช้างอ่ะมันเออมันไม่รู้ว่ามันตรงไหนจะดีตรงไหนจะพอดีตรงไหนจะสำเร็จตรงไหนจะ success อะไรมากอันนั้นเกินไป คุณยังเดาทางไม่ออกแต่ว่าพอมาสัปดาห์หน้านี้รู้สึกว่าเออมันเข้าที่เข้าทางเว้ยหรือว่าอะไรที่เรารออยู่คอยอยู่มันมีอะไรบางอย่างจัดสรรให้มันเข้าที่เข้าทางและคุณเองก็จะมีความรู้สึก happy กับมัน ทีนี้สิ่งที่ผมอยากจะบอกต่อไปสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกนะครับ พฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์เป็นสี่วันที่ดีคุณจะทำอะไรจะริเริ่มทำอะไร มีความสำเร็จดีผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนหรืออาจจะมีข่าวดีจากผู้หลักผู้ใหญ่ก็ได้ในช่วงสุดสัปดาห์ก็คือวันเสาร์และวันอาทิตย์อะไรประมาณนั้นนะครับ เรื่องเงินเรื่องทองมีเงินมีทองใช้ไม่ขาดมือ มีเงินมีทองใช้ไม่ขาดมือมีรายรับเข้ามาตลอด นะแต่ก็ต้องบริหารเงินให้ดีผมกลัวอย่างเดียวชาวลัคนาพิจิกกลัวจะไปใช้เงินผิดพลาดกลัวจะไปซื้อของที่ไม่น่าซื้อกลัวจะไปรับปากใครในเรื่องการเงินแล้วสุดท้ายมันทำให้เราเองทุกข์ใจนี่คือสิ่งที่ผมกลัว ก็บอกขนาดนี้แล้วก็ต้องระวังถ้าคุณไปรับปากใครซีซัวโอกาสที่จะมีความผิดพลาดเข้ามาหาคุณเนี่ยเป็นไปได้ง่ายมากนะดูให้ดีนะชาวลัคนาราศีพิจิกนะครับ ส่วนในเรื่องของความรักนะคนที่ยังโสดอยู่ ก็ ว่ายังไงล่ะมันจะมีคนจะมาอยากจะมาคุยมาคบหากับเราแต่มีผลประโยชน์แฝง มีผลประโยชน์เงินเรื่องทองแฝงมาด้วยก็ดูให้ดีหน่อยก็แล้วกันนะครับส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักยังดำเนินไปได้ดี มันจะมีบางครั้งที่เราจุกจิกน้อยอกน้อยใจอยู่บ้างแต่ก็ผ่านไปได้ด้วยดีไม่ได้มีอะไรที่เป็นปัญหาจุกจิกใดๆนะครับอ้าวชาวลัคนาราศีพิจิกไปแล้วแล้วก็มาถึงอีกหนึ่งลัคนาราศีนั่นก็คือชาวลัคนาราศีธนู ชาวลัคนาราศีธนูคุณมีดาวพฤหัสเป็นดาวเจ้าเรือนดาวพฤหัสของคุณนั้นโคจรสัมพันธ์อยู่กับดาวอาทิตย์ดาวอาทิตย์ย้ายมาสัมพันธ์กับดาวพฤหัสในวันที่สิบสามกุมภาพันธ์เป็นดาวคู่มิตรใหญ่เลยแล้วก็อยู่ในตำแหน่งโยกหน้าของชาวลัคนาราศีอะไรโยกหน้าชาวลัคนาราศี ธนูและก็ธนูเองก็มีดาวอังคารกับดาวศุกร์ทับลัคนาอยู่ธนูก็เป็นอีกหนึ่งลัคนาราศีที่มีเสน่ห์อย่างมากเลยเป็นเสน่ห์ที่น่าคบหามีคนอยากเข้าใกล้เป็นเสน่ห์ในเรื่องของงานติดต่ออะไรกับใครแล้วเขาก็อยากจะหยิบยื่นสิ่งที่ดีหยิบยื่นงานที่ดีให้กับชาวลัคนาราศีธนู ดาวศุกร์ยังมาจากเรือนลาภะเรือนลาภด้วยอยู่กับดาวอังคารจะมีลาภผลเข้ามาแบบที่เราเองไม่คาดฝัน เงินทองเข้ามาหลายทางแต่เหนื่อยนะบอกก่อนว่าสัปดาห์หน้านี้ชาวลัคนาราศีธนูเหนื่อย ภาระเรื่องงานเยอะมีต้องติดต่อโน่นติดต่อนี่สิ่งหลายอันนานับประการมันก็ทำให้ตัวคุณเองนั้นจะต้องเขาเรียกว่า คิดแล้วก็แพลนอะไรหลายๆอะไรหลายๆอย่างที่คุณจะต้องทำในเรื่องของการงานแต่ก็ล้วนแล้วแต่ ไปในทิศทางที่ดีเพราะอะไรเพราะว่าดาวเจ้าตัวไปอยู่กับดาวอาทิตย์ ซึ่งอาทิตย์ มีแม่ เรือราหูผมบอกอะไรให้ฟังอย่างหนึ่งชาวลัคนาราศีธนู ต้องพยายามคบคนดี นะคบคนดีเลือกเป็นมิตรภาพกับคนที่ดีใครที่ไม่ดีใครที่ดูแล้วคนนี้คบไปแล้วแม่งไม่ได้นำสิ่งที่ดีมาให้กูเลี่ยงได้ควรเลี่ยงสิ่งที่ดีไม่ได้หมายถึงเงินทองนะครับเพียงแต่คบแล้วไม่ติดลบเท่านั้นเองนี่คือสิ่งที่ผมอยากจะบอกกับชาวลัคนาราศีธนู แต่เงินทองเข้าตลอดนะเงินทองยังเข้าตลอดแล้วก็คุณยังมีความรู้สึกได้ถึง เอ่อเงินที่จะได้จากอนาคตได้จากเขาเรียกว่าอาจจะสัปดาห์ถัดไปหรือเดือนเดือนถัดไปก็ได้ นี่ก็คือชาวลัคนาราศีธนูนะครับ จันทร์อังคารพุธพฤหัสสี่วันรวดนี่ดีตลอด ดีตลอดจันทร์อังคารพุธพฤหัสนี่ดีมากพูดจริงๆสัปดาห์หน้านี่ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีเลยนะเนี่ย เอออยู่ในเกณฑ์ที่ดีเลยแต่ว่ามีวงเล็บไว้ว่าพยายามรับงานหรือทำงานหรือคอนแทคกับงานอะไรที่มันชัดเจนอะไรที่ออกไปทางสีเทาหรือมันมินเม ระหว่างถูกกับไม่ถูกเลี่ยงได้เลี่ยงเลยฉากเลยนะครับสัปดาห์หน้านี้งานดีมากจะมาจุกจิกหงุดหงิดก็วันอาทิตย์นิดหน่อยอารมณ์เสียหงุดหงิดเออ ส่วนในเรื่องความรักบอกไปแล้วว่าเป็นสัปดาห์แห่งการคบหา นะครับคนโสดจะมีคนมาถูกใจมาชอบพอหรือใครคุยกันไว้ก่อนหน้านี้เป็นไปได้ว่าสัมพันธภาพจะก้าวหน้าไปในทิศทางที่ดีคุณและแฟนของคุณเอ่อคนคุณและคนที่คุณคุยอยู่ด้วย น่าจะมีไมตรีตอบกันในทางที่ดีก็สุขทับรักไงครับมีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้ามนะส่วนคนที่มีแฟนอยู่แล้วสัมพันธภาพไปได้อย่างดี นะครับต่างเกื้อกูลซึ่งกันและกันเพราะว่าดาวเดินไปในทางที่ดีคู่จะนำโชคมาให้แต่ว่าชาวลัคนาราศีธนูเนี่ยผมจะบอกให้ฟังแบบนี้ว่าถ้าคุณใช้เสน่ห์เป็นนะในสัปดาห์หน้านี้มันเป็นเสน่ห์ในเรื่องของงานด้วย คือไปคุยงานกับใครแล้วมัน เขาเรียกว่าเขาเวลคัมคุณง่ายมากเขามีความรู้สึกว่าคุณเป็นคนที่น่าคบอะไรแบบเนี้ย นี่แหละนี่แหละ เสน่ห์ในความหมายของซินแสหมิงนี่คุณพยายามตีความหมายตามด้วยนะมันมีเสน่ห์หลายอย่างเสน่ห์เป็นเซ็กซ์แอพพีลเป็นเรื่องทางเพศก็ได้หรือแม้แต่เสน่ห์ในขณะที่ว่าคุณเคยเป็นไหมล่ะเวลาคุณไปคุยอะไรกับใครแล้วทำไมมันคุยง่ายเหลือเกินทั้งที่โปรเจกต์ของคุณก็ ธรรมดาอาจจะเด่นกว่าคนอื่นนิดหน่อยแต่เขารู้สึกถูกชะตาถูกไมตรีกับคุณและนี่ก็คือสิ่งที่ผมได้อธิบายให้ชาวลัคนาราศีธนูฟังโชคดีครับ